บางเกมอัดผมก็หยุดเองนะ แล้วก็มาถึงไอ้นี่แล้วเขาบอกว่าเราจะเลือกเออเป็นเราจะเลือกหัวครับให้ต้องพิมพ์ข้อความ finish หรือว่าเป็นนะครับนี่โอ้โอ้ไปโอ้ว้าวเย้เจอทีหนึ่งแสนเลยนะตายอะไรอะ ฟิลที่จะคนไปกับหัวและคุณกลับสู่การควบคุมหรือว่าเออแล้วควบคุมด้านจะเลือกกับหัวเฮ้โยไอ้เหี้ยอะไรเข็มบักอะไรเนี่ยคุณจะเลือกระเบิดว่าหรือว่าคุณจะระเบิดสหรัฐอเมริกานั่นนะครับผมเลือกอันนี้เนี่ยกีวีไม่ใช่กีวีอะไรฆ่าคนอะไรรู้รู้อะคนละเรื่องเลือกอ้วนหรือว่าร่างกายที่พร้อมกันล่ะอ่าครับผมเนี่ยเออ Big Foot Man นะไอ้ เราไป เรื่องมีไมโครโฟน ให้มันทำอะไร คุณเลือกที่จะตัด แขนเหรอโอ้ไม่นะมันความรู้เถื่อนเกินไป มีขนตาที่ยาวหรือว่าจะมีเอา โรเคียเล็บผม ไม่เลือกบนบนรู หรือว่ารถถังที่ คลิก คลิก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  ไม่ เพิ่มเกมนี้ในการ หรือถูกเวลาสิบล้านพัน พันปี โอ้ ผมยัง ยังโดนกัน เอ้า ไม่ เรื่อง คือมันนี้ เออลองเลือกกดบอยอยากรู้อะ ทำไมต่อ โอ้ย What เออครับผม ครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถือว่าเกมนี้ถือว่าสนุกนะ ไปละไม่อยู่ละ